ในองค์ประกอบที่เราจัดหรือว่าต้องการให้คนไปอยู่ตำแหน่งนั้นมันจะสื่ออารมณ์และสื่อความหมายได้มากกว่าไม่มีคนหรือไม่มีภาพคนอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับภาพคนที่กำลังเคลื่อนไหวหรือเดินเข้ามาในเฟรมเนี่ยก็สามารถบ่งบอกเรื่องราวหรือสื่ออารมณ์บางอย่างได้เนาะผมอันนี้ส่วนตัวเนาะผมแค่เริ่มรู้สึกว่าสนุกกับการถ่ายรูปแบบนี้ มากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าคุณมีโอกาสถ่ายภาพสำคัญสำคัญได้แค่ครั้งเดียวนะครับ Burst Mode จะทำให้คุณไม่พลาดโอกาสนั้น สวัสดีครับผม GOLF GN นะครับวันก่อนนะครับผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวถนนเยาวราชมานะครับไปซื้อของกินไปถ่ายรูปเล่นกันตอนกลางคืนนะครับก็มีโอกาสนะครับได้ถ่ายทริคเล็กๆการใช้กล้อง iPhone ในการถ่ายรูปก่อนผมไปเนี่ยผมก็ทำ research นะหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าเยาวราชเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้างมีร้านไหนน่าเข้ามีมุมไหนน่าสนใจน่าถ่ายรูปบ้างซึ่งผมก็ไปดูคอนเทนต์เกี่ยวกับการถ่ายรูปมาระดับหนึ่งครับแล้วก็ไปเจอคลิปของฝรั่งเขาเป็นพวก street photography นะครับเขาก็ให้ข้อคิดมาเนาะให้คำคมของช่องเขามาผมก็เอ้ยรู้สึกชอบอันนี้มากเลยก็เลยอยากมาแชร์กับทุกๆคนก่อนที่จะเข้าเนื้อหาหลักของผมในวันนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าการถ่ายภาพแนว street photography เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องเวลาเรื่องสภาพอากาศมากนักเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาแต่ละช่วงสภาพอากาศเนี่ย มันมีเสน่ห์ของตัวมันเองนะครับช่วงฝนตกนะก็จะแบบดูภาพดูอาจจะดูชวนเหงาๆดูชวนแบบเหงาๆเศร้าๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็จะได้อีก feel นึงได้อีกอารมณ์นึงเนาะถ่ายรูปได้ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องแบบช่วงที่ท้องฟ้าเคลียร์ท้องฟ้าใสอย่างเดียวเนาะแล้วก็ช่วงตอนเย็นหลังจากที่แบบผ่านช่วง golden hour ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินใช่ไหมครับแสงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะแสงสีน้ำเงินจะเป็นออกเป็นโทนเย็นโทนเย็นจะให้อารมณ์ประมาณแบบเหมือนแบบเหงาๆหน่อยก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งให้อีก feel หนึ่งก็มีเสน่ห์ในตัวของมันแล้วก็ตอนกลางคืนพอตอนกลางคืนแล้วเนี่ยอย่างที่ผมไปเที่ยวกันเนี่ยก็คือไปเที่ยวถนนเยาวราชเนาะพอไปเที่ยวถนนเยาวราชเนี่ยมันก็จะไปเด่นเรื่องอะไรเรื่องไฟเรื่องป้ายของป้ายภาษาจีนอย่างเงี้ยครับหรือว่าไฟตามร้านค้าตามอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูมีสีสันมีดูความคลึกครื้นอีกแบบหนึ่งสำหรับใครมีที่ท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนที่ควรจะแบบไปถ่ายภาพสตรีทก็แนะนำกันได้นะครับนั่นก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะโอเคเรามาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเทคนิคอย่างแรกที่ผมกำลังจะพูดถึงเลยในวิดีโอนี้เลยก็คือการใช้ Burst Mode ในช่วงที่ผมได้ไปเที่ยวมานะครับในช่วงที่ผมได้ไปเที่ยวถนนเยาวราชมานะครับผมใช้ Burst Mode แล้วมีทริคการใช้ Burst Mode ยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงข้อดีของ Burst Mode กันก่อนดีกว่าครับถ้าคุณมีโอกาสถ่ายภาพสำคัญสำคัญได้แค่ครั้งเดียวนะครับ Burst Mode จะทำให้คุณไม่พลาดโอกาสนั้นซึ่ง Burst Mode นะครับสามารถเลือกภาพที่คุณต้องการเนาะแล้วก็ลบภาพที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกไปได้ครับซึ่งนี่คือข้อดีส่วนข้อเสียของ Burst Mode อย่างที่บอกครับก็คือ มันใช้เนื้อที่เยอะ เวลาเราถ่ายรูป Burst Mode ก็คือการกดถ่ายรูปแล้วมันแบบแชะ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 ถ่ายรูปแบบเขาเรียกยิงภาพยิงรูปรัวๆเลยครับ แต่ว่าวิธีแก้เลยก็คือเราสามารถเลือกรูปที่เราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ลบรูปที่เราไม่ต้องการนะครับออกไปได้ อย่างตอนที่ผมไปเที่ยวเยาวราชมานะครับ ก็คือผมเนี่ยไปอยู่ที่หน้าวัดวัดหนึ่งเนาะ ทีนี้ผมก็ตั้งกล้องจัดองค์ประกอบอะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็รอให้คนเดินผ่าน พอเดินผ่านเนี่ยผมก็กด speed กด burst mode รัวๆเลยครับ กดแชะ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 จะเห็นว่าแป๊บเดียวเนี่ยผมกดไป 40 กว่ารูป 42 รูปเนาะหน้าวัด ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ว่าเราถ่ายรูปได้เยอะเยอะมากๆเลย ให้เราเข้าไปที่รูปที่เราได้กดถ่ายรูป Brust Mode มานะครับ พอกดถ่ายรูป Burst Mode เนี่ยเราจะเห็นตรงมุมซ้ายมือบนนะครับ มันจะบอกว่าเราเนี่ยกดถ่ายรูปต่อเนื่องไปกี่รูป อย่างของผมเนี่ยก็คือ 42 รูป พอ 42 รูปแล้วเนี่ยวิธีเราเลือกเลยก็คือมันจะมีตัวเลือกคำว่าเลือกอยู่ข้างๆอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ทางโซนขวามือข้างๆถังขยะฮะเรากดไปที่เลือก ทีนี้เนี่ยเราก็เอานิ้วสไลด์ลองสไลด์ปัด ปัดปัดตามจอดูครับว่าเราชอบ โมเมนต์ไหนครับ เราจะเลื่อนตรงแถบข้างล่างก็ได้ครับ ว่าโมเมนต์ไหนหรือว่าช็อตไหนที่เราต้องการใช้เนาะอย่างตรงนี้ที่ผมเลือกไว้แล้วครับ ก็คือ ผมเอารูปนี้ก็กดติ๊กถูก สมมติอยากได้รูปอื่นอีกก็ลองสไลด์ไปแล้วกดติ๊กถูก กดติ๊กถูกเงี้ยครับ อันไหนที่เราอยากเก็บ อันไหนที่เราไม่อยากเก็บก็ไม่ต้องติ๊กครับ แล้วก็ปล่อยไว้ ทีนี้เรากดเสร็จสิ้น รูปเยาวราชนี่ก็คือผมถ่ายเสร็จแล้วแล้วผมก็เลือกรูปเสร็จแล้วก็ไปลง IG ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ เวลาเข้าไปปรับแต่งอีกเนี่ย มันจะไม่ถามอีกเนาะว่าเราจะเก็บรูปทั้งหมดหรือว่าเก็บเฉพาะรูปที่เราเลือกไว้ แต่นี่ผมให้ดูตัวอย่างผมถ่ายใหม่เนาะ เป็นภาพถ่ายต่อเนื่อง 20 รูป พอเป็นภาพถ่ายต่อเนื่อง 20 รูปเนี่ย แล้วทีนี้เรากดเลือกไปที่เดิมเนาะ เรากดเลือกปุ๊บ เราชอบรูปไหนครับ สมมุติเราเป็นรูปแบบ Burst Mode ที่เราถ่ายแบบโมเมนต์ทั่วไปปกติ สมมุติเราชอบ 3 รูปนี้ เราก็ติ๊กถูกไปที่ 3 รูป ลองเลื่อนหาดูนะครับ สมมุติเราชอบเลือกรูปที่เราเลือกไว้ เรากดเสร็จสิ้น ปั๊บ มันจะมีตัวเลือกขึ้นมาให้ถามว่าเก็บทุกรูป หรือว่าเก็บเฉพาะภาพโปรด 3 รูปที่เราเลือกไว้เนาะ ก็ถ้ารูปไหนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราไม่ต้องติ๊ก แล้วนี้เราก็เก็บเฉพาะภาพโปรด 3 รูป รูปที่ไม่ได้ถูกเลือกนะครับ จะถูกลบไปเองนะครับ จะทำให้วิธีนี้นะครับ จะทำให้โทรศัพท์ ไม่หนักเกินไปครับ ไม่เปลืองพื้นที่มากเกินไปนะครับ ก็ถ่าย Burst Mode เก็บเฉพาะช็อตสำคัญสำคัญและนำไปใช้ ส่วนรูปที่ไม่สำคัญนะครับ กล้องจะลบให้เอง เพราะช่วงเวลาดีๆนะครับ มันเกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นๆ ช่วงวินาทีเดียว หรือว่าช่วงแป๊บเดียว เมื่อเรารอจังหวะที่เหมาะสมแล้วเรากดถ่ายรัวๆ แชะแชะแชะแแชะอย่างน้อยนะครับมันต้องมีสักหนึ่งภาพที่ใช้การได้ อย่างน้อยต้องมีสักหนึ่งภาพที่โดนใจเราที่แบบเก็บ moment ที่แบบดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตรงกับความต้องการเรามากที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ Burst Mode นะครับจะเหมาะกับภาพที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆครับอย่างเช่น ภาพกีฬา ภาพกระโดด ภาพวิ่ง ภาพเด็กเคลื่อนไหว หรือภาพสัตว์เลี้ยง Burst Mode จะมีประโยชน์มากเลยครับ เวลาเราถ่ายวัตถุที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ ว่าแบบเขาจะไปทางไหนเนาะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเด็กจะหันหน้ากระพริบตาหรือว่าสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาหรือจะออกไปอะไรเงี้ยครับคือมันเราคาดเดาอะไรไม่ได้เราก็กดรัวไว้ก่อนเลย แต่จัดองค์ประกอบให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็กดถ่ายค้างไว้แชะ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 มีสักช็อตที่ใช้ได้แน่นอนอ่ะครับต่อมาก่อนที่เราจะไปโหมดต่อไปที่ผมกำลังจะแนะนำในการใช้กล้อง iPhone เนาะก็ผมอยากจะแวะมาดูเรื่องการถ่าย street photography หรือว่าการถ่ายภาพ street เนาะ ผมอยากจะเล่าให้ฟัง อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ลองไปถ่ายเล่นๆดูครับ ผมไปซื้อขนมจีบเจ้าดังของวัดมงคลสมาคมนะครับโอ้โหคนต่อคิวเยอะมากเลยวันนั้นเป็นวันเสาร์เนาะพอไปถ่ายรูปเนี่ยแล้วผมก็เดินออกมาข้างนอกนอกสมาคมที่เป็นซุ้มประตูเข้าไปซื้อขนมจีบข้างในนะครับ ก็คือผมก็ลองตั้งกล้องถ่าย ผมก็ตั้งกล้องถ่ายอย่างเงี้ยครับถ่ายตามแบบของผมไปเนาะการถ่ายรูป street ด้วยกล้องมือถือเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่ได้หวือหวาไม่ได้เท่เหมือนกล้องใหญ่เนาะคนก็ดูแบบดู relax มากขึ้นดูไม่ได้เกรงว่าเวลาเราเจอกับกล้องใหญ่ แต่ว่าด้วยนิสัยของคนไทยเนาะคนไทยเราส่วนใหญ่จะมีมารยาทเนาะเวลาแบบ เราตั้งกล้องถ่ายอยู่เนี่ยเรากำลังจัดองค์ประกอบอะไรเงี้ยเราจัดไม่เสร็จหรอกหรือว่ากำลังถ่ายอยู่หรือว่าเราต้องการจะถ่ายรูปที่แบบมี moment คนเดินผ่านเลยครับแต่ว่าด้วยความเป็นคนไทยคือเขาจะหยุดระหว่าง หยุดหน้ากล้องเราแล้วหยุดก่อนที่ให้เราถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็ผมก็จะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรครับเดินเดินผ่านได้เลย ภาพ street เนาะเวลามีคนเข้ามาในองค์ประกอบที่เราจัด หรือว่าต้องการให้คนไปอยู่ตำแหน่งนั้นอ่ะมันจะสื่ออารมณ์และสื่อความหมายได้มากกว่าไม่มีคนหรือไม่มีภาพคนอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับภาพคนที่กำลังเคลื่อนไหวหรือเดินเข้ามาในเฟรมเนี่ยก็สามารถบ่งบอกเรื่องราวหรือสื่ออารมณ์บางอย่างได้เนาะผมอันนี้ส่วนตัวเนาะผมแค่เริ่มรู้สึกว่าเออสนุกกับการถ่ายรูปแบบนี้ มากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ trick ที่ผมกำลังจะแนะนำเลยก็คือการใช้ Live Mode ของกล้อง iPhone นะครับ trick ที่ผมกำลังจะมาพูดเนี่ยอาจจะเสริมให้การใช้ Live Mode เนี่ยรีดประสิทธิภาพของ Live Mode ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ mechanic หรือว่าการทำงานของ Live Mode ก่อนดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรมันถ่ายยังไงมันใช้งานยังไงเนาะก็คือ Live Mode เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของกล้อง iPhone นะครับที่ทำให้ภาพเนี่ยดูเหมือนมีชีวิตมากขึ้น จะเปรียบง่ายๆที่ผมคิดได้เลยนะก็คือเหมือนแบบเคยดูหนังเรื่อง Harry Potter ไหมครับเวลามีรูปเนี่ยแล้วก็จะมีแบบคนเคลื่อนไหวอยู่ในรูปในกรอบรูปนั้นนะครับบางครั้งก็จะโต้ตอบออกมาได้ด้วยเนาะซึ่ง Live Mode ก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกันเนาะก็คือเวลาเรากดนิ้วค้างไว้ในกล้องในมือถือ iPhone ที่ถ่ายรูป Live Mode เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเล่นวิดีโอครับมีเสียงด้วย มีเสียงด้วยวิดีโอด้วย เพราะฉะนั้น mechanic หรือว่าการถ่ายของ Live Mode ก็คือกล้องนะครับเขาจะถ่ายวิดีโอก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์สักประมาณ 2 วิ แล้วก็หลังที่เรากดชัตเตอร์ไปแล้วอีก 2 วิประมาณ 2 วินะครับก็จะทำให้เราได้ช็อตที่แบบว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้ สมมติช็อตที่เรากดถ่ายรูปมันพลาดเนาะแต่ว่ามันจะไปดีแบบช่วงหลังหรือช่วงก่อนถ่ายเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนหา ไปเอารูปที่ คิดว่าดีกว่ารูปที่เรากดได้ แล้วก็สามารถแปลงเป็นวิดีโอได้ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันเนาะข้อเสียมันก็จะ เหมือนกับการใช้ Burst Mode ก็คือ Live Mode เนี่ยมันจะใช้พื้นที่เก็บข้อมูลมากกว่าปกตินั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นการถ่ายวิดีโอคู่กับถ่ายรูป ลงในไฟล์เดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกวิดีโอนะครับจะถูกถ่ายก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ก่อนสักประมาณ 2 วิ เพราะฉะนั้น trick ที่ผมกำลังจะแนะนำเลยนั่นก็คือก่อนที่เราจะกดถ่ายรูปด้วยการใช้ Live Mode เนี่ยเราควรจะถือกล้อง iPhone นะครับให้นิ่งที่สุด ก่อนจะกดชัตเตอร์สัก 2 วิ แล้วก็หลังที่เรากดชัตเตอร์ไปแชะไปเนี่ยเรากดชัตเตอร์ไปแชะเราควรจะถือนิ่งไว้สัก 2 วิรอดูสัญลักษณ์คำว่า Live นะครับคำว่า Live ตรงกลางจอสีเหลืองครับถ้ามันหายไปเนี่ยแสดงว่า Live Mode ได้ทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราค่อยขยับกล้องออกไปได้เนาะก่อนถ่ายนิ่งไว้ 2 วิถ่ายแชะรอคำว่า Live หายไปแล้วค่อยเอากล้องลง ถึงจะใช้ประสิทธิภาพของ Live Mode ได้อย่างเต็มที่ คืออันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะแตะนิ้วค้างให้ดูเนาะแตะนิ้วค้างก็จะเป็นการเล่นวิดีโอสำหรับการรูปที่ถ่ายด้วย Live Mode จะเห็นว่ามีรถเมล์เนาะรถเมล์สีส้มกับรถแท็กซี่สีชมพูเนี่ยวิ่งผ่านผมไปวิ่งผ่านผมข้างหลังไปเนาะก็เป็นช็อตที่แบบว่ามีอะไรรบกวนเนาะทีนี้เราสามารถปรับแต่งให้มันดูดีขึ้นได้เนาะนี้เราก็เข้าไปที่รูปนะครับ แล้วแตะที่คำว่าแก้ไข ดูทางซ้ายมือใกล้ๆกับคำว่ายกเลิกนะครับ จะเป็นรูปแบบกลมๆเนาะที่ผมแตะก็คืออันนั้นก็คือ รูปที่ถ่ายด้วย Live Mode นะครับ มันจะขึ้นอันนี้ขึ้นมา เราสามารถเลื่อนหาเฟรมที่เราต้องการได้เนาะเลื่อนไปว่าเราจะเอาช็อตตรงไหนเนี่ยเป็นช็อตที่เราต้องการ อย่างตอนแรกเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยก่อนที่ผมจะใช้คือมันเป็นช็อตนี้ครับ ช็อตเนี้ยอยู่ตรงกลางแล้วผมก็ ตาผมก็แบบเหมือนกระพริบครึ่งไม่พริบครึ่งนะครับ แล้วก็รถก็เข้ามาในชนไหล่ผมละ รถแท็กซี่สีชมพูนะเข้ามาในไหล่ผมแล้วแล้วตาผมก็กระพริบไม่ค่อยดีด้วย ตาเปิดกว้างไม่ดี ทีนี้ผมรูปที่ถ่ายด้วย Live Mode ผมขยับเฟรมไปข้างหน้านิดนึง ที่ผมเลือกไว้เนาะก็คือผมจะอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างรถเมล์กับรถแท็กซี่ นะแล้ว วัตถุที่เคลื่อนไหวนะครับ มันก็จะเบลอๆพอดีแล้วผมก็อยู่ตรงกลางเนาะผมยืนอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นผมก็จะเด่นมากเลย แล้วก็ ป้ายข้างหลังป้ายภาษาจีนข้างหลังนะครับ ก็เด่นมากเลยเหมือนกัน ทีนี้ไอ้ Live Mode เนี่ยเขาจะ บางครั้งก็จะมีการ crop ลงมานิดนึงนะครับ ก็เวลาถ่ายด้วย Live Mode บางทีก็อยากให้เผื่อไว้ด้วย เผื่อภาพเวลาโดน crop มันช็อตนี้มันจะมีให้เลือกคำว่าสร้างเป็นรูปภาพหลักเนาะ แต่ผมสร้างไปแล้วคือช็อตนี้ที่ผมชอบ ก็คือให้เราแตะไปที่สร้างรูปภาพหลักข้างบนนะ จะเป็นการเลือกเฟรมนั้นๆ นั่นเองนะครับ แต่ผมเลือกผมชอบช็อตนี้ โอเค ผมกดยกเลิกไปนะ แต่ถ้า อันไหนถ้าชอบแล้วก็กดให้เป็นสร้างรูปภาพหลัก เราก็จะได้ภาพที่เราเลือกนะเป็นรูปภาพหลักในการใช้ของเรา แล้วก็ค่อยไปแต่งรูปในขั้นตอนต่อไปเนาะ ซึ่งผมได้แต่งรูปไว้แล้วแหละ อันนี้ดูรูปนี้ไว้นะ อันนี้คือรูป before ผมมาปรับแต่งแก้ไขในไลฟ์ก็คือให้ผมอยู่ตรงกลาง แล้วก็รถซ้ายขวาเนี่ยที่กำลังวิ่งผ่าน ให้เป็นดูเบลอๆไป ทีนี้ผมมาแต่ง เข้าโปรแกรม ถ้าจะไม่ผิดแต่งใน Snapseed มั้ง ถ้าหรือไม่ก็ Lightroom Mobile นะครับ ก็ค่อนข้างพอใจกับรูปนี้ครับ เป็นช็อตที่แบบดูดีมากเลย ก็อยู่ตรงกลางระหว่างรถที่กำลังเคลื่อนไหว อยู่กับป้ายภาษาจีนเนาะ เป็นการใช้ Live Mode เบื้องต้นในการ เลือกช็อตที่เราจำเป็นต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็การถ่ายรูปด้วย Live Mode ของกล้อง iPhone นะที่ผมชอบ ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยนั่นก็คือการใช้การแปลงรูปนะครับ เป็นภาพแนวแบบ long exposure หรือว่าภาพแบบเปิดรูรับแสงกว้าง อาจจะไม่ได้โหดเท่ากล้องใหญ่หรือว่ากล้อง DSLR ทั่วไปนะครับ แต่ว่า มันก็พอลงแบบโซเชียลมีเดียได้เนาะ แล้วผมถ่ายมา เล่นๆให้ดูเหมือนกันเนาะว่าตอนไปเที่ยวถนนเยาวราชเที่ยวถนนตอนกลางคืนเนี่ยผมถ่ายเป็นวิดีโอ insert มาให้ทุกคนดูเนาะก็คือจะเห็นว่าเนี่ยผมเปิดที่ Live Mode แล้วก็โฟกัสไปที่ไฟไปที่รถเนาะแล้วก็กดรอรถเคลื่อนมาแล้วก็ถ่าย นะเอาใหม่นะครับ นี่ครับกะจังหวะ 2 วิ แล้วก็กดชัตเตอร์แล้วก็นิ่งไว้ 2 วิ นะตัวรอจนแสงสีเหลืองหายไปนะครับ แล้วก็ ค่อย เปลี่ยนมุมกล้องหรือว่าค่อยเก็บกล้อง ระหว่างนั้นก็ถือกล้องให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กัน นี่คือรูปที่เราถ่ายด้วย Live Mode นะครับ จะสังเกตเห็นว่า มีไอคอนคำว่า Live อยู่ตรงซ้ายมือบนของรูปเนาะ วิธีแปลงรูปให้เป็น Long Exposure หรือว่าการเปิดรูรับแสงนานเนี่ย ให้เราแตะไปที่รูปนะครับ อย่างนี้แล้วก็เลื่อนขึ้น ชับ จะเห็นตัวเลือกมากมายเลยครับ จะมี Live Mode มีวนรอบ มีเด้ง แล้วมีการเปิดรับแสงนาน การเปิดรับแสงนานก็คือ Long Exposure อย่างที่ผมบอกนะครับ ลองแตะเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่า กล้องจะค่อยๆประมวลผลเนาะ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปที่แบบ อย่างเงี้ยฮะ ให้รถแบบเบอร์พุ่งไปด้วยความเร็วเนาะ เปิดรับแสงนาน เทคนิคนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถ่ายรูปแบบน้ำตก น้ำพุ หรือว่า น้ำไหลที่มันดูแบบดู flow ดูแบบฟุ้งๆ ตอนไปเที่ยวธรรมชาติ ตอนไปเที่ยวภูเขาน้ำตกเงี้ยครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดูได้ แล้วก็อีก location หนึ่งนะครับที่ผมได้ไปลองใช้ถ่ายรูปด้วย Live Mode นะครับบนตึกบนดาดฟ้าแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายลงมาเป็นท้องถนนนะแล้วก็มีรถวิ่งผ่าน เริ่มแรกเนี่ยผมก็โฟกัสไปที่แบบไฟรถคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็กดถ่าย พอ Live Mode ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย พอได้รูปขึ้นมาเราก็ปัดนิ้วขึ้น ปัดนิ้วขึ้น ตามที่ผมบอกครับ แล้วก็ลองเลื่อนไปทางขวามือครับ จะเห็นโหมดเปิดรับแสงนาน ทีนี้เราก็แตะเข้าไปครับ กล้องก็จะประมวลผล โทรศัพท์ก็จะประมวลผลเนาะ ก็จะได้รูปที่แบบ มีแสงไฟรถเนาะขีด ลากเส้นตามท้องถนนครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครับก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าแนะนำถ้าในกรุงเทพอาจจะลองไปเล่นแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ได้ครับ ช่วงที่แบบรถกำลังวิ่งผ่านเยอะๆเนาะแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไป ถ้ามีโอกาสได้ไปอาจจะถ่ายรูปแล้วก็ลง IG ให้ดูนะครับ ก็ตาม IG ผมได้เนาะก็ GOLF GN golf.gn ครับโหมดเปิดรับแสงนานเนี่ยภาพมันจะโดน crop มันนิดนึงนะ เวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็ให้เผื่อระยะด้วยเผื่อระยะว่าภาพจะโดน crop ลงมานิดนึง อย่างที่ผมบอกอาจจะยังไม่โหดเท่ากล้องใหญ่ ไม่โหดเท่ากล้องที่แบบสามารถเปิดรูรับแสงได้นานๆนะครับ แต่แอปของ iPhone ก็มีนะ แอปจะชื่อว่า Slow Shutter Cam ครับ หรือว่า Camera Plus ใน iOS นะครับ ถ้าว่าใน Android ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนาะ ก็ลองเอาไปเล่นดูครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ แล้วก็ถ้ามี เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับกำลังหัดถ่ายรูปด้วยการใช้กล้อง iPhone อยู่นะครับ ก็แนะนำให้ลองส่งลิงก์หรือส่งวิดีโอนี้ให้เขาดูได้เนาะแล้วก็ผมมี playlist เนาะเกี่ยวกับการสอนใช้กล้อง iPhone ตั้งแต่แบบขั้นพื้นฐาน แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มแบบเนื้อหาก็จะเริ่มลึกลึกมากพอสมควรแล้วเนาะก็แนะนำให้ไล่ตามไปตั้งแต่วิดีโอแรกก่อนเนาะ จะตามทันแล้วก็เข้าใจได้เนาะผมจะค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเนาะอย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัพขึ้นไปอันใหม่นะครับผมโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะผมมี IG มี TikTok สอนเล่นบ้างนิดหน่อย แล้วก็มี Facebook Fanpage นะครับก็อย่าลืมเข้าไปตามด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ